สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นแอดต้องใช้คำว่า big congratulation ให้กับน้องเบสนะคะ ในที่สุดรถในฝันที่น้องอยากได้ก็มาถึงนะคะรถปอร์เช่สีสวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะ ว่าสีแบบเหมาะสมกับคนรุ่นใหม่อย่างน้องเบสเลยค่ะ น้องเลือกสีได้สวยมากๆนะคะ ก็แอดปลื้มใจที่สุดเลยค่ะ หมายถึงว่าเพราะว่าแอดก็รักน้องนะคะ แล้วน้องมาประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยขนาดนี้นะคะ เราตามเขามาตั้งแต่เขาเที่ยววิ่งอยู่ในสนามฟุตบอลเลยค่ะ ก็คือแบบโอ้โหปลื้มใจปลื้มปริ่มสุดๆค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดว่าไงนะคะ เด็กคนนี้เขาสร้างทุกอย่างด้วยมือของเขานะคะ ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะล้มลุกคลุกคลานมาขนาดไหนนะคะ เราก็ไม่เคยเห็นเขาเรียกอะไรนะ ด้านลบของเขานะคะ ก็คือเราจะเห็นเฉพาะพลังบวกของเขานะคะ ทุกครั้งแม้ว่าเขาจะเจ็บช้ำน้ำใจขนาดไหน เราก็จะเห็นรอยยิ้มหวานๆของเขาตลอดนะคะ ก็ขอให้น้องขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าน้องจะคิดจะทำอะไรต่อจากนี้ไปก็คือขอให้น้องประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะ ก็ขอให้น้องได้ช่อง YouTube คืนมาเร็วๆ แล้วก็พวกเราก็จะเป็นกำลังใจก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็สนับสนุนน้องไปอย่างนี้ตลอดนะคะ มีแม่แม่ FC หลายๆคนนะคะ แอบเสียใจว่าอุ๊ยทำไมมาวันนี้นะคะ เพราะว่าเลข 63 มันเป็นเลขที่เลขท้าย 2 ตัวหรือเปล่าเมื่อวานใช่ไหมคะ ก็ยังไงก็ congratulation ให้กับน้องเบสอีกรอบนึงนะคะ ก็ lucky love lucky in game นะคะน้องเบสสำหรับปีนี้ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดจะไปฉลอง <laughs> ไปนั่งดื่มอะไรสักหน่อยฉลองไปกับรถกับน้องเบสนะคะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ